<laughs> ตอนนี้โชว์หน้าหน่อยเนาะสวัสดีค่ะบ่มีหนาจังใดเนาะ ขณะนี้เวลาอยู่ที่ 9:18 น.นะคะแม่วาดจะพาลูกๆมากินข้าวกันค่ะ ข้าวงายค่ะลูกๆค่ะคือ วันนี้มีอะไรเหรอคะแม่วาดมีอ่อมปลาค่ะอ่อมปลาใส่ผักเยอะๆปลานี่จะเป็นปลาที่ปลาช่อนที่มาจากนานะคะเป็นปลาบ้านปลาหน้านั่นแหละค่ะ แล้วก็เป็นปลาทะเล <laughs> ปลาทะเลปลาหมึกทอดปลาหมึกแม่วาดบ่ได้กินโดนแม่วาดคิดอยากเนาะก็เลยให้น้องทอดให้กินแล้วก็มีส้มตำถั่วเนี่ย ตำถั่วแซ่บเด้อ ตำถั่วค่ะลูกๆค่ะแล้วก็ ผักไม่มีอะไรวันนี้คือผักเยอะแล้วถั่วก็คือผักเนาะถั่วก็คือผักอ่อมป่าผักชีผักหอมผักเอียงกันหลายแล้วก็คือผักเยอะ บัดนี้ก็มีต้มหน่อไม้ <laughs> มะเขือเปราะมะเขือเปราะนะคะ ลูกๆคือวันนี้แม่วาดก็คือไม่ได้คุยกับลูกๆนานแล้วเดี๋ยวแม่วาดจะ ขออนุญาตเสียบไมค์แล้วก็จะพาลูกๆกินข้าวไปเรากินไปคุยไปนะคะลูกๆวันนี้ แม่วาดขออนุญาต โอเคเสียบไมโครโฟนไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็ เดี๋ยวเช็ดมือนิดนึงมาจากไมโครโฟนแล้วเนาะลูกๆเนาะแต่ว่าคือถ้าเรากินข้าวเหนียวนี่มันจะต้องล้างมือบ่อยๆเนาะ แต่ถ้าลืมก็เช็ด มือ <laughs> นี่เลยเจ้าพระเอกของเรื่อง ข้าวเหนียว ไม่ว่าจะเช้าตอนรอบเช้านะไม่ว่าจะกินข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็ตอนเที่ยงตอนอาหารเที่ยงก็จะเป็นบ่ายๆ จักหน่อยเพราะว่าตัวแม่วาดเองทานข้าวสองมื้อนะคะบ่กินข้าวแลง แล้วก็การบ่กินข้าวแลงนี่ก็คือเพื่อไม่ให้เราหิวตอนช่วงค่ำๆเฮากะกินข้าวตอนให้บ่ายประมาณบ่ายโมงบ่ายสองช้าที่สุดข้าวเที่ยงก็จะอยู่ที่บ่ายสามนะคะลูกๆบ่ายสามแม่วาดก็จะกินข้าวเที่ยงจากนั้นก็ถ้าเป็นไปได้แม่วาดก็จะบ่แตะต้องอีหยังอีกเลยนะคะก็น้ำนมอีหยังก็กินได้อยู่แต่ว่าบ่แม่นอาหารประมาณนี้นะคะเว้าหลายลูกๆสิหิวน้ำเนาะกินข้าวเนาะลูก เอาอ่อมปลาก่อนเลยอ่อมปลานี่เป็นปลาที่มีไข่ด้วยเพราะว่าหน้านี้เขาวางไข่กันแล้วแต่น้ำไม่มี น้ำมันลด เนี่ยไข่ปลาเดี๋ยวเอาให้ลูกๆเบิ่งก่อน น้ำมันลดมันก็เลยบ่มี หม่องว่างไข่นะคะเขาเจ้าก็ไปจับมากินเนาะปลาเนาะ เนี่ยเดี๋ยวแม่วาดเอาไข่ปลาให้เบิ่งเด้อ ไข่ปลา แล้วก็ผักเยอะๆผักเยอะๆเลยอ่อมปลานะคะ ค่ะ ตำถั่ว ตำถั่วนะคะเพื่อนๆลูกๆวัดสักคนอย่าลืมกินช้อนกลางล้างมือนะคะลูกๆในสถานการณ์โควิด -19 ก็พยายาม คือรักษาให้ดีที่สุดนะคะลูกๆขออนุญาตดื่มน้ำก่อนเลยผู้เฒ่ากินก้อนจะกินข้าวกินน้ำก่อนเขาว่ากินข้าวค่ำน้ำค่ำของพระผู้เฒ่านั่นแหละ อันนี้เป็นน้ำขิงมะนาวใส่น้ำผึ้ง ซึ่งน้องแม่วาดทำให้เลยนะคะเขาจะทำเป็นเขาจะต้มเยอะๆแล้วเขาก็จะใส่ขวดนี่แล้วก็จะใส่ตู้เย็นไปเลยนะคะแม่วาดกะ จะกินมือละตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันเป็นหัว เป็นน้ำขิงที่แก่ๆแล้วเขาก็กินตัวนี้แล้วกับแม่วาดกระเทน้ำปนแบบอย่างประมาณนี้ น้ำขิงเพื่อสุขภาพนะคะสาวๆ ข้าวเหนียวต้องเปิดด้วยมือแม่วาดขาไม่ยากนะคะลูกๆนะคะกินไปคุยไปเนาะลูกเนาะ ถ้าแม่วาดกินมุมมาแม่วาดขอโทษลูกๆเด้อ แม่วาดไม่ได้กินโชว์แม่วาดกินคือวันนี้แม่วาดกินข้าวแม่วาดเลยอยากคุยกับลูกๆกินไปคุยไปนะคะลูกๆค่ะ อุ้ยอร่อย ย่างแสบเลยค่ะลูกๆตำถั่ว ตำถั่วใส่บักกอก ไข่ปลาแซ่บๆ ถามว่าแม่วาดกินข้าวคนเดียวใช่ไหมกินข้าวคนเดียว ก็รอลูกๆมากินเป็นเพื่อนไง ต้มหน่อไม้ หน่อไม้นี่ก็ปลูกเองค่ะอยู่หน้า เป็นหน่อไม้ลวกหน่อไม้ลวก ที่ อ่อนแล้วก็หวานต้มไม่นานนะคะอร่อยมากๆ กินกับป่นกับแจ่ว อากาศร้อน อากาศร้อนร้อน เมื่อวานนี่ แม่วาดต้องไปสร้างกระเบื้องให้สร้างเกือบเป็นลม ร้อนหลาย ตอนบ่ายๆก็ไป ตลาดนัด ไปย่างตลาดนัด ความรู้สึก แม่วาดคิดว่าเจ้าของสิเป็นลมมันร้อนหลาย แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลย อยู่บ้านนอกชีวิตพอเพียง กินอาหารอีสานอีสาน วันนี้ไม่อีสานนะปลาหมึกไม่ใช่ของอีสานนะ <laughs> โอ้แม่วาดขอโทษเสียงดังเลยนะคะลูกๆ <laughs> ผู้เฒ่าแล้ว เสียงดังจับๆเลยนะกินข้าว กินเพื่อลูกๆเลยเด้อตำบักทั่วใส่บักกอกบักทั่วธรรมดาแล้วบ่แม่นบักทั่วบ้านดอกบักทั่วที่ปลูกขายนั่นล่ะ บักกอกไม่ว่าจะ ตอนนาบักกอกที่บักกอกมีไม่ว่าจะเก็บบักกอก มาแช่แข็งไว้ แช่แข็งไว้ก็จะได้กินอยู่เบิดปีค่ะลูกค่ะ ถามว่ามื้อนี้แม่วาดเป็นหยังจังบ่ไปกินข้าวอยู่ครัวนอกเพราะว่าแม่วาดสั่งแมงวัน <laughs> แมงวันหลาย ก็เลยเขามากินอยู่ในเฮือนในครัวใหญ่ <laughs> ทอดปลาหมึก อันปลาหมึกนี่ว่าเป็นปลาหมึกไข่เลยจ้ะลูกๆปลาหมึกธรรมดาแต่ว่าแซ่บ แม่ว่าซื้อมาปลาหมึกนี่ถ้าซื้อมาแล้วมา แช่น้ำซะก่อน ลูกๆค่ะแช่น้ำไว้อุ่นน้ำอุ่นค่ะ แช่น้ำอุ่นไว้นานแล้วก็ ให้เขาสะเด็ดน้ำ เอาซับเอากระดาษทิชชู่กระดาษหรือผ้าหรืออะไรก็ได้ซับหรือเอาขึ้นยองไว้ให้สะเด็ดน้ำแล้วค่อยมาทอดนะคะลูกๆแล้วปลาหมึกนี่ก็จะนุ่ม มันจะเป็นนุ่มๆแล้วก็แซ่บนะคะถ้าเฮาสมมุติว่าเฮาบ่แช่น้ำก่อนปลาจะแห้ง ปลาจะแห้งแล้วพอทอดแล้วมันจะกรอบเร็วหรือมันจะขิว แซ่บหลายลูกเอ้ยกินเพื่อกินคุยกินเว้าเนาะแม่วาดว่าได้กินข้าวให้ลูกๆพาลูกๆคุยกันย่ามกินข้าวโดนแล้วเนาะ เพราะว่าหยัง แม่วาดกินข้าวอยู่ข้างนอกเนาะ กินไปไล่แมงวันไปบ่มีสมาธิ จะอัดคลิปมื้อนี้ก็เลยคิดว่า ทั้งสายแล้วด้วยแล้วแดดร้อนด้วย กินอยู่ในครัวดีกว่า <laughs> ครัวไง ว่าแต่ไรแมงวันกับจะมีสมาธิที่จะคุยกับลูกๆประมาณนี้นะคะคือ แม่วาดขอให้ลูกๆทุกคนอยู่ดีมีแฮงนะคะแม่วาดคิดฮอดกะมาคุย ลูกๆนะคะ เดี๋ยวแม่วาดถ้ามีหลายคำถามที่แม่วาดยังบ่ได้ตอบแม่วาดต้องขอโทษเพราะว่าระยะนี้แม่วาดยุ่งยุ่งนะคะต้อง ต่อเติมบ้านเอ่ยโน่นนี่นั่นเอ่ยเป็นยุ่งๆไปหมดเลยค่ะเพราะว่าแม่วาดเองนะคะถ้าแม่วาดจะทำคลิปสมาธิของแม่วาดจะต้องนิ่ง คันว่านิ่งแม่วาดเฮ็ดบ่ได้มีคำถามลูกๆหลายๆคำถามแม่วาดขอโทษ แม่วาดขอโทษเดี๋ยวแม่วาดจะรีบเร่งๆตอบให้นะคะลูกๆ โอเคค่ะยังไม่อิ่มนะคะแต่ขอคุยกับลูกๆแค่นี้เพราะว่า แม่วาดเองแม่วาดจะเป็นคนที่กินข้าวนานคือถ้าเป็นเรื่องกินแล้วจะไม่รีบร้อนจะค่อยๆกินค่อยๆไปประมาณนี้นะคะถ้ากินข้าวกับเพื่อนๆเพื่อนๆจะเสร็จก่อนแม่วาดตลอดเลยนะคะ ขออนุญาต ก็ค่อยๆกินค่อยแล้วก็ต่อด้วยกาแฟคือมันจะเป็นคือ เรื่องกินของแม่วาดจะเป็นเรื่องยาวๆนะคะลูกๆแต่สำหรับอันนี้คลิปจะยาวเกินไปเดี๋ยวลูกๆจะเบื่อ นะคะแม่วาดขออวยพรให้ ขออนุญาตค่ะแม่วาดขออวยพรให้ลูกๆทุกคนจงแคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคโควิด -19 แล้วก็ขอให้ทุกคนระวังตัวกินร้อนช้อนกลางล้างมือ นะคะ ดูแลผู้ใหญ่ดูแลคุณพ่อคุณแม่ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะโอเคค่ะ ขอบคุณเอไอน้องนุ่งที่รับฟังรับชม ช่องวาสนา Channel ติชมเป็นการดีที่สุดวาสนารับ ที่จะแก้ไขและปรับปรุงนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บค่ะเดี๋ยวแม่วาดปลดไมค์ก่อนเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะทุกคนคิดถึงค่ะแม่วาดค่ะ